Gift set แหวนคู่คนเหมือนไปเจอคลิปนึงมาเขาซื้อแหวนมาเซอร์ไพรส์กันขอเป็นแฟนประเด็นคือมันเป็นแหวนคู่ที่น่ารักมากเห็นแล้วก็อยากได้นั่นแหละก็เลยไปตามหามาค่ะแล้วดันเจอซะด้วยที่เซอร์ไพรส์กว่าเลยก็คือมันเป็น
ทุก แล้ว พอ เหนียว แต่
gift set เลยค่ะทุกคนแล้วที่สำคัญราคาน่ารักมากเซตหนึ่งเนี่ยนอกจากแหวนคู่สองวงแล้วมีถุงกับกล่องมาให้ด้วยแบบหรูหราเลยนะซองขาวๆนี่ก็กันชื้นเฉยๆนะคะ
ใน ยัง ส่วน
ไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนหมดจะให้ดูตัวแหวนนะคะ
มีเลย
ว่าทำไมถึงอยากได้เพราะว่าลายเนี่ยเขาน่ารักมากๆเป็นเหมือนลายถักที่เป็นของสาวๆเนี่ยก็จะประดับเพชรนิดหน่อยสองวงเนี่ยเป็น
ก็ วง ทั้ง
free size นะคะ นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ก็สามารถขยับจากตรงนี้ได้เลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องไซส์ต้องแอบไปหาวัดให้เจ้าตัวเขารู้ตัวซะก่อนนะคะเซอร์ไพรส์กันแบบเนียนๆไปเลยวงที่เป็นของหนุ่มๆเนี่ยก็จะเป็นลายถักเรียบๆไม่ได้มีประดับเพชรนะคะก็ดูดีมีสไตล์เอาจริงๆนะคะ
เพราะ ไม่ ส่วน แต่ แต่
ทุกคนหมอคิดว่าซื้อมาใส่เองคู่กันสองวงเนี่ยก็เก๋ดีเหมือนกันนะไหนอยากหวานหน่อยก็เลือกวงที่มีเพชรไหนอยากดูทะมัดทะแมงขึ้นมาหน่อยก็วงเรียบๆนี้ได้เลยทุกคนดูแพ็กเกจเขานะคะ
วัน วัน แล้ว
ดูดีมากๆมาให้ทั้งกล่องทั้งถุงซื้อเป็นของขวัญของฝากเนี่ยหมอว่าโอเคเลยล่ะค่ะหรูหรามากๆสำหรับคนที่ลังเลนะคะโมแอบกระซิบตรงนี้เลยว่ารีวิวหน้าร้านแน่นมากๆใครสนใจก็ลองไปกดเล่นๆดูกันได้นะคะพิกัดโมแปะไว้ให้ที่เดิมเลย
มี ถ้า ค่ะ แล้ว มาก